จากวิกฤตการณ์ปัจจุบันนะครับที่มีเรื่องของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับหลายๆธุรกิจนะครับก็เลยเกิดความกังวลว่าวันนี้นะครับจะทำตัวอย่างไรนะครับให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ประชาชนคนไทยทั่วโลกหลายคนเริ่มติดไข้โควิด -19 แต่เราก็ติดบางคน แต่ธุรกิจนะครับติดไปทุกรายเลยครับ เพราะฉะนั้นโครงการที่เรานึกถึงในนามของคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เลยมาคิดดูว่าเราจะมีโครงการอะไรให้กับสังคม ธุรกิจที่ทำไงให้อยู่รอดนะครับแล้วก็พัฒนาได้ก็เลยมีโครงการของหลักสูตรบริหารธุรกิจพิชิต COVID-19 ซึ่งทางทิพยประกันภัยนะครับก็มีลูกค้าหลากหลายเช่นกัน แล้วก็อันนึงที่เรามีเป้าหมายร่วมกันคือการช่วยเหลือสังคม ผมเชื่อว่าทางทิพยประกันภัยก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่รอดในเรื่องของสุขภาพของทางทิพยประกันภัยที่ร่วมมือกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่จะมามอบการคุ้มครองประกันภัยโควิด -19 ให้กับนิสิตทุกคนในคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งวันนี้นะครับเป็นเรื่องดีที่เราได้มาร่วมมือกัน ก็เลยเกิดโครงการดีๆนี้ขึ้น และทางคณะก็มีโครงการนะครับที่จะมอบหลักสูตรนะครับบริหารธุรกิจพิชิต COVID-19 ให้กับทางทิพยประกันภัยเช่นกันครับ
สำหรับในวันนี้นะครับก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่หมายถึงทุกประเทศในโลกนี้ก็ล้วนแต่เผชิญกับภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด -19 นะครับ การแพร่ระบาดนั้นถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรง แต่สิ่งที่รุนแรงยิ่งกว่าในความรู้สึกของคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือประชากรชาวโลกนั้น ก็คือความหวาดระแวง และการขาดความมั่นใจนะครับทำให้มีผลกระทบ แม้กระทั่งในชีวิตความเป็นอยู่และก็ธุรกิจของทุกองค์กรนะครับทิพยประกันภัยในฐานะที่เป็นบริษัทประกันวินาศภัยนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นภาระหน้าที่อย่างหนึ่งของบริษัทที่จะต้องมาดำเนินการในเรื่องของการรับประกันภัยไวรัสโควิด -19 นะครับอย่างน้อยที่สุดก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับประเทศชาติและสังคม เพราะเรามีความเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าถ้าทุกคนมีความมั่นใจประเทศไทยก็ไปต่อได้นะครับ การที่เรามาร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานี้นะครับ ก็เพราะว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันชั้นนำของประเทศไทยที่ผลิตบุคลากร และก็อนาคตของประเทศชาตินะครับ การที่นิสิตนักศึกษา อาจจะมีความหวาดระแวงมีความไม่มั่นใจ โรคในขณะนี้มีการแพร่ระบาดไปทั่วไป ทิพยประกันภัยก็เลยเสนอตัวที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นใจสบายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับตัวนักศึกษาและครอบครัวของเขานะครับ และเราได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับ ที่มอบหลักสูตรให้กับทิพยประกันภัย เพราะว่าเราจะได้นำแนวความคิดวิธีและก็มุมมองต่างๆ ที่เราสามารถจะไปปรับประยุกต์ใช้ในธุรกิจของทิพยประกันภัยเอง และก็นอกจากนี้เรายังจะมีการเชิญชวนให้คู่ค้าหรือพันธมิตรนะครับที่เป็น SME นะครับเข้ามารับฟังแล้วก็มารับมุมมองที่จะทำให้ทุกๆ องค์กรนั้นสามารถจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส และสามารถที่จะกลายเป็นผู้นำในธุรกิจต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ และก็ทางจุฬาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติและก็มอบความไว้วางใจให้กับทิพยประกันภัยครับ